สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวที่เก็บสกุชชี่ของเรานะ เราก็ต้องขอโทษด้วยที่เรารีบรีวิวไปหน่อยเพราะว่าของเราก็ไม่ค่อยจะมีหรอกนะ นี่ก็เป็นตัวการ์ตูนที่เราได้มานะ เป็นตัวการ์ตูนลายแล้วข้างล่างมันก็เขียนว่า iMobile ใช่ปะ มั้งนะเดา แล้วก็มันก็จะมีอันนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่ามันคืออะไรพี่เราให้มานะ โอเคเราไปดูที่เก็บสกุชชี่กันเลย นี่นะคะก็จะเป็นชั้นเก็บสกุชชี่ของเรานะ เราไปดูชั้นแรกกันเลยค่ะ ชั้นแรกนะคะจะมีม้าโพนี่ แล้วก็จะมีกล่องของการ์ดที่เราสะสมนะ ก็จะมีถุงแพ็กเกจสกุชชี่นะคะ แล้วก็จะเป็นสลามด้านหลังใส่ถุงซิปล็อกไว้ แล้วก็จะเป็นที่แขวนสกุชชี่นะ มีรูปเด็กด้วย สักครู่นะคะ ค่ะก็เมื่อกี้แม่เราเรียกนิดนึงนะคะค่ะ ก็ข้างในนี้จะเป็นสลามนะ แล้วก็จะเป็นกาวน้ำใสเราเพิ่งซื้อมานะ ก็จะเป็นกากเพชร กากเพชรเรามีไม่มากหรอก โฟกัสแล้วนะโอเคต่อไปก็จะเป็นสลามนะคะ แล้วก็จะเป็นแก้มยิ้มมันไม่เชิงแก้มยิ้มหรอกนะทำเอาเองอะ่ะ ค่ะ ข้างล่างนะคะจะเป็นสกุชชี่แล้วก็มีของเรานะ สักครู่ ค่ะเมื่อกี้แม่เราก็เรียกอีกแล้วนะ เอากระเป๋ามาให้เราเองนะ มองไม่ค่อยเห็นหรอก เขียนว่าวิวนะ ก็คือชื่อเราเองนะ โอเค แล้วก็จะมีสกุชชี่ มีไม่มากนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วย ชิ้นแรกนะคะจะเป็น ขึ้นไปซะที เป็นโดนัทนะคะ defect เยอะมาก เป็นโดนัท bread โดนะ แต่ว่าเราทำแพ็กเกจหาย ต่อไปนะคะจะเป็นจัมโบ้แพนด้าบอลค่ะสโลนะ มันก็ไม่จัมโบ้หรอกนะ ต่อไปจะเป็น โรโทริของแท้นะ แต่ว่า tag มันอยู่ด้านหลัง ฟึบนี่นะเป็นโรโทริ ต่อไปนะคะจะเป็น cinnamon นะ นี่ไง tag นี่นะ ซื้อมาจากร้านพี่กิฟนะคะ ก็หรือว่าร้านชวานะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นมินิโรยัลซอฟนะ แล้วก็ มาเป็นคาวาอิมินิ แล้วก็คาบิวาลันซอนไส้ไหล ก็จะเป็น อันนี้ก็ซื้อจากร้านพี่กิฟนะ เป็น เฮดคิตตี้ แล้วก็มีลายเส้นนะตรงนี้ เห็นไหมอะโฟกัสให้แล้ว นี่นะ โอเค เก็บยากมาก แล้วก็จะเป็นโดนัทคิสตี้นะคะ มันไม่ใช่ tag แบบนี้นะ แต่ว่ามันจะเป็น tag แบบนี้นะ อันนี้ของ tag ของโดนัทคิตตี้นะ โอเค เก็บยากมาก เรียบร้อยไปแล้วนะคะกับสกุชชี่ของเรานะ ก็ โอเค แล้วมาเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย